สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ถึงขั้นกุมขมับ สีหน้าหนุ่มกรรชัย หลังผู้กำกับบอกปล่อยตัวคนร้ายขืนใจเด็กกลับบ้าน เปิดสีหน้าท่าทางหนุ่มกรรชัย หลังผู้กำกับบอกว่าตำรวจปล่อยตัวผู้ต้องหาขืนใจเด็กวัย 11 ปีกลับบ้าน เพราะเขามามอบตัว มั่นใจว่าไม่หนี โซเชียลพูดถึงไม่ขาดปากช็อตหนึ่งในรายการโหนกระแส วันที่ 30 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา กับประเด็นคนร้ายละเมิดเด็ก 11 ปี แจ้งตำรวจแล้ว แต่ไม่มีความคืบหน้า พ่อกับครอบครัวจึงวางแผนจับคนร้ายส่งตำรวจเอง แต่กลับโดนคนร้ายฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกาย มีตอนหนึ่งคำพูดผู้กำกับสภ.ปากน้ำหลังสวน จังหวัดชุมพร พูดทำเอาหนุ่มกรรชัยออกอาการชัดเจน โดยคดีดังกล่าวคือ ครอบครัวเด็กหญิงวัย 11 ปี ไปแจ้งความไว้ที่สภ.ปากน้ำหลังสวน จังหวัดชุมพร ว่าถูกชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นแฟนของป้าแท้ๆล่วงละเมิด แต่ตำรวจบอกว่าต้องรอได้ชื่อสกุลของคนก่อเหตุก่อน และต้องรอผลตรวจร่างกาย ทางครอบครัวสงสัยว่ามีหลักฐานครบ แต่ทำไมตำรวจยังบอกว่าต้องรอ จับตัวไม่ได้ พ่อและญาติทนไม่ไหว จึงวางแผนให้เด็กโทรนัดคนร้ายออกมาเจอ ทางครอบครัวก็ได้แจ้งแผนกับตำรวจไว้ให้มาจับตัว แต่ตำรวจไม่มา และบอกกับครอบครัวว่าถึงไปก็จับไม่ได้ จากนั้นเมื่อคนร้ายมาติดกับและมาตามนัด พ่อเด็กได้เข้าไปถามว่าทำอะไรลูกของตน แต่ผู้ก่อเหตุปฏิเสธและขัดขืน จนเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกัน กลุ่มของพ่อ3คนจึงเข้าไปรุมช่วยกันจับตัว มีการชกต่อย แล้วมัดผู้ก่อเหตุไว้ เพื่อรอตำรวจมานำตัวไป ทว่าทางคนร้ายได้แจ้งความกับพ่อเด็กและญาติๆในฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายทำให้พ่อเด็กถูกดำเนินคดี ทางรายการโหนกระแสจึงได้เชิญครอบครัวเด็กผู้เสียหายมาออกรายการเพื่อสอบถามพูดคุยข้อเท็จจริง นอกจากนี้ทางรายการได้โฟนอินหาพันตำรวจเอกสุริยนต์ชมมี ผู้กำกับการสภ.ปากน้ำหลังสวน ผ่านทางโทรศัพท์ถามถึงผู้ก่อเหตุล่วงละเมิดว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ทางผู้กำกับตอบกลับมาว่าผู้ก่อเหตุมามอบตัว สอบปากคำเสร็จก็ไปอยู่ที่บ้านไม่ได้หนีไปไหน ซึ่งคำตอบของผู้กำกับทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับหลับตาสูดหายใจลึกเอามือกุมหน้า แล้วก้มหน้าลงกุมขมับเลยทีเดียว ด้านแฟนรายการที่ได้ดูต่างบอกกันว่าความรู้สึกตอนนั้นเข้าใจหนุ่มกรรชัยเลย เพราะคงสุดจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและคำตอบของทางตำรวจ คนที่มีลูกสาวถ้าได้ฟังคงเจ็บปวดจริงๆที่ลูกมาเจอเรื่องเลวร้ายแล้วส่วนพ่อก็ยังถูกดำเนินคดีเพราะช่วยลูกทว่าทางผู้ทำผิด กลับได้กลับบ้านนอนสบายใจและไม่ถูกควบคุมตัว ทั้งๆที่มีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมอย่างชัดเจน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ